สวัสดี FC ทุกคนเด้อครับเด้อพ้อกันกับช่อง YouTube คนมัญจาอีกแล้วครับ นี่ครับสำหรับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง การฟ้อน เพิ่นฟ้อนเพิ่นมีงานบุญเดือน3ต่อครับผมหรือบุญข้าวจี่ครับผมก็เลยมาได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง FC เบิ่งครับผมนี่ครับ นี่เพิ่นฟ้อนอยู่หน้า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับเพิ่นผมนั่งอยู่นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอมัญจาครับผม นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ผมบ่สามารถสิลงเสียง สดๆที่เพิ่นฟ้อนให้เบิ่งได้ครับผมเพราะว่าผิดลิขสิทธิ์ของ YouTube เพิ่นเนาะครับเนาะจังใดก็ซอยเป็นกำลังใจ ให้ช่อง YouTube คนมัญจาในเด้อครับเด้อมาครับมาเบิ่งนำกันครับนี่ครับผมเพิ่นกำลังตั้งขบวนแล้วครับผม นี่กำลังตั้งขบวนฟ้อนครับผม นี่ ครับเริ่มแล้วครับผมนี่ครับผม เพิ่นฟ้อนโอ้ยงามอีหลีครับผม ผมอยากใส่เสียงเพลงได้เด้ที่เพิ่นฟ้อนอยู่นี่ครับผมเพิ่นไป เป็นผิดลิขสิทธิ์ของ YouTube เพิ่นเนาะครับเนาะผมก็ขอโทษขออภัยนางรำนำเด้อครับเด้อคันคำใดผมบอกบ่ถือคำใดผมบอกบ่ค่อยสุภาพผมก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนครับแล้วอันดับแรกผมก็ขอโทษขออภัยนางรำนำครับผมบ่ สามารถสิลง เสียง สดๆอันที่นางรำเพิ่นรำ ได้ครับผม เพราะผิดลิขสิทธิ์ของ YouTube เพิ่นผมก็เลยมาพากเอาเด้อครับเด้อ ให้ภาพบรรยายพี่น้อง FC ครับผมนี่ครับผม ศิลปะการฟ้อนโอ้ยงามหลายครับผมงามอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ยผมสะอ่อนแต่ละคนฟ้อนงามอีหลีครับผม หาหม่องตีบ่ได้เด้อครับ คน อันนี้มีแต่คนมัญจาเพิ่นฟ้อนเด้อครับผมนี่ นี่ครับเป็นชุมชน อำเภอมัญจาเพิ่นจัดขึ้นครับผม นี่เพิ่นจัดทุกปีทุกปีครับเป็นเทศบาลตำบล มัญจาคีรีครับผมเพิ่นจัดขึ้นทุกปีเด้อครับเด้อผมก็ขอโทษขออภัย แน่ครับผม ให้ภาพบรรยายพี่น้องเนาะครับเนาะ การเพิ่นฟ้อนนี่เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยล่ะครับผมของ เป็นศิลปะคนไทยแขนงหนึ่งเลยครับผมการฟ้อนนี่ครับผม นี่ครับผมโอ้ยหน่อยๆก็ฟ้อนงามงามหลายครับเป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยอยากลงเสียงได้ครับผม ผมบ่อยากให้มันผิดลิขสิทธิ์ครับผมผมเลยบ่ได้ลงเสียงครับผมก็ขอโทษขออภัยนางรำทุกคนเด้อครับเด้อเพิ่นฟ้อนงามอีหลีอีหลอครับผมแต่ว่าผมลงเสียงบ่ได้ครับคันผมสิบ่ ลงคลิปผมก็ได้ตัดต่อแล้วเนาะครับเนาะจำเป็นก็ต้องลงครับผมลงไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย FC ผมก็ขอโทษขออภัยครับผมนี่ครับผม อย่าลืมคอมเมนต์มา เบ้านัวหัวม่วนได้เด้อครับเด้อมาตีได้มาชมได้ครับผม มาบอกได้เด้อครับเด้อให้พี่น้อง FC มีส่วนร่วมครับผม ให้มีส่วนร่วม เสียงเป็นจังไดหรือภาพเต้นบ่เต้นจังใดกะ พี่น้อง FC ก็บอก ช่อง คนมัญจาในเด้อครับเด้อ เสียง ดี บ่ดีหรือภาพเต้นภาพบ่เต้นจังซี่ก็บอกได้เด้อครับเด้อให้พี่น้องมีส่วนร่วม กับช่อง YouTube คนมัญจาครับผม จังใดก็คอมเมนต์มาบ่นัวหัวม่วนกันก็ได้ครับผม คลิปนี้ได้ออกไปแล้วครับผม ให้เบิ่ง ศิลปะการฟ้อนของคนไทยเฮาครับ นี่แหละครับผม การฟ้อนนี่โอ้ยงามหลายหายครับผม นี่ครับผมการเป็นฟ้อน อรชรอ่อนแอนอีหลีครับผมงามครับผม นี่ครับผมงามอีหลีอีหลอครับผม สะอ่อนครับผมผมสะอ่อนเด้ เพิ่นฟ้อนนางรำก็มีแต่ผู้งามๆฟ้อนก็ฟ้อนงามๆครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อไปแล้วครับ